สวัสดีครับผม ผม จ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขอมานะครับ ข้อมือล็อกทำไงหายครับจ่าข้อมือล็อกใช่ไหมครับ มาพูดถึงข้อมือล็อกก่อนนะข้อมือล็อกเกิดจากอะไร และอาการเป็นเช่นไรนะครับ ข้อมือล็อกเนี่ยอาการจะปวดในข้อครับ ในข้อมือครับ บริเวณรอบๆนี้นะครับ จะปวดโคตรๆเลยครับ ปวดแบบว่าเท้าไม่ได้ เอามือไปเท้าอะไรปื๊ดเลยนะครับ ขึ้นนะ ขยับก็ปวดนะครับ ปวดแบบว่าปวดรำคาญนะปวดจุกจิก ปวดรำคาญนะครับ นอนหลับนี่สะดุ้งตื่นเลยนะ บางทีก็นอนไม่หลับ เพราะมันปวดชาปวดแสบนะครับ ปวดแสบปวดชาปวดในข้อนะครับ เหมือนปวดในกระดูก บางคนก็สันนิษฐานไปเรื่อยนะ โอ้ เป็นเอ็น เป็นนู่น เป็นนี่ เป็นนั่นไป ก็ไปหาหมอ ไปเอ็กซเรย์ไปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ สุดท้ายอาการก็จะประมาณนี้นะครับ ปวดในข้อ บางคนทนไม่ไหวต้องเอาผ้ามาพันข้อไว้ครับ ให้มันตรงไว้ ก็คิดว่าถ้ามันงอมันก็ปวด ให้มันตรงไว้ตลอดเวลาครับ มันก็ปวดอยู่นั่นแหละครับ ปวดโคตรๆเลยนะครับ ซึ่งไออาการปวดนี้เนี่ย มันก็เกิดจาก ข้อมือนี่แหละที่เราใช้มากเกินไปนะครับ เราใช้ข้อมือมากเกินไปนะครับ ใช้ยังไงใช้มากเกินไป เช่น ท่านผู้ชมเล่นคอมพิวเตอร์แล้วเอามือจับเมาส์ แล้วคาไว้อย่างเงี้ยทั้งวันเลยข้อมือคาไว้อย่างเงี้ยทั้งวัน วันหนึ่งก็ประมาณสักหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงทุกวันนะ ข้อมือจะล็อกครับ มันผิดรูปนะฮะ มนุษย์เราถูกสร้างให้ข้อมือทิ้งลงนะครับ ไม่ใช่สร้างให้ข้อมืออยู่อย่างนี้หรืออย่างนี้นะครับ มนุษย์ถูกสร้างมาให้ข้อมือมันห้อยลงไปนะครับ แต่เมื่อเราอยู่ผิดรูปนานๆมันจะมีอาการ ข้อมือปวดนะครับ คนไทย คนไทยก็มักจะเรียกข้อมือล็อกนะครับ ปวดในข้องอในกระดูกนะครับ อีกหลายสาเหตุครับ เช่นเรามักจะใช้ข้อมือเยอะครับ เช่นอะไรอ่ะ เช่นการขับรถยนต์นะ จับคอมพวงมาลัยจับเงี้ยทั้งวันเลยนะ แล้วก็ อย่างเงี้ยครับ ใช้ข้อมือเกร็งไว้ จับไว้อย่างนี้นะครับ วันหนึ่งอยู่ในบนรถในประมาณหกชั่วโมงเนี่ยทั้งวันนะ โอกาสที่ข้อมือจะล็อกสูงนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็เช่นกันนะครับ อาชีพหลากหลายครับ เช่นการที่เราตักอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ใช้ข้อมือเนี่ยตัก อาจจะมีอาชีพ ทำอะไร <coughs> ขายข้าวสาร ขายถั่ว ขายน้ำตาลอะไรก็ว่าไปก็เอามือตักใส่แบ่งถุงตัก วันหนึ่งตักเป็นห้าหกร้อยถุงครับ ตัก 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 ตักอยู่นั่นแหละครับ ไปครับ ข้อมือล็อกปวดทรมานโคตรข้อมืออักเสบนะครับ อาชีพนะฮะ หรือไม่ก็เล่นกีฬาครับ เช่นยกดัมเบล ยกน้ำหนัก ดึงบาร์ ดึงข้ออะไรพวกนี้ วอลเลย์บอล ปิงปองอะไรก็ตาม ไม่ใช้ข้อมือนะครับ พวกนี้จะมีอาการนะครับ ข้อมืออักเสบ ข้อมือล็อกนะครับ รวมไปถึงพ่อค้านะครับ ที่ขายอาหารตามสั่งเนาะ จับตะหลิวจับกระทะ บ่อยๆนะครับ เป็นสิบปีเนี่ย โอกาสที่ข้อมือคุณอักเสบและล็อกนั้นสูงมากๆครับ อาการก็อย่างที่บอกครับ ปวดในข้อครับ ปวดมาก เหมือนปวดเอ็นปวดข้อในกระดูกนะครับ มีอาการชาผสมนะครับ ชามือชานิ้วนะครับ นอนหลับนี่แทบจะไม่ได้เลยเนาะ จะมักจะสะดุ้งตื่นว่ามันปวดนะครับ <coughs> มันปวดมาก เพราะฉะนั้น ข้อมืออักเสบข้อมือล็อกเนี่ย ทรมานนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูวิธีรักษากันเนาะว่าข้อมือล็อกข้อมืออักเสบรักษายังไงนะครับ สิ่งแรกครับท่านผู้ชม เราจะต้อง เอาข้อมือข้างที่เป็นนะครับ สมมุติเป็นข้างนี้นะฮะ เอามือจับข้อมือครับ นะฮะใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับ จับ นะครับ แล้วลองดึงดูครับ ขยับแล้วดึงครับ มันจะกึบกึบนะฮะมันจะดังกึบกึบนะครับท่านผู้ชมจับจับจับแล้วลองขยับดูนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ถ้ามันดังกึบกึบเมื่อไหร่ดึงครับ ดึงครับ ดึง ดึงเสร็จหัก ฟังไม่ผิดครับ ดึงนะฮะดึงแล้วขยับ พอดึงขยับมันดังกึกกึกหัก หักลงไปครับ มันจะปวดมากเลยนะตอนหักอะ ปวดโคตรๆนะครับพอหักเสร็จชูครับ ให้เหนือศีรษะ เห็นไหมครับ หักเสร็จแล้วชูข้อมือไว้นะครับ นิ้วกลางกับนิ้วโป้ล็อกนะครับ ดึงนะดึงดึงแล้วซ้ายขวาดูครับมันดังกึกกึกแล้วหักพอมันดังก็หักครับ หักแล้วชูขึ้นเหนือศีรษะ ชูประมาณนี้นะครับ ค้างไว้นะฮะค้างไว้ ให้เรารู้สึกเจ็บนะฮะรู้สึกอัดเจ็บทรมานหน่อยนะครับจากนั้นให้เราสะบัดลงครับ ให้ใช้ข้อมือเนี่ยสะบัดลงนะครับหนึ่งสองสามมือข้างนี้นะครับ ดึงแล้วสะบัดลงครับหนึ่งสองสามอย่าอย่าเกร็งนะดึงแล้วสะบัดลงเนี้ยบึ๊ก อย่างนี้ครับ มันจะดังกึบมันจะปวดมากเลยนะตอนจังหวะสะบัดลงเนี่ยมันจะดึงข้อมือให้ยืดออกจากกันครับปื๊ด นะฮะไอ้ข้อมือเนี่ยพอยืดออกปุ๊บไอ้หมอนรองกระดูกที่อยู่ตรงข้อมือนะครับ ที่มันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเราเนี่ยนะปวดทับเส้นเลือดก็ชานะครับ มันจะมุดกลับเข้าที่เดิมครับหมอนรองกระดูกมันจะไม่ปิ้นไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทตรงนี้แล้วนะดึงปึ๊ก กระดูกก็จะยืดออกจากกันครับบืดหมอนรองกระดูกก็จะกลับที่เดิมครับเพราะข้อข้อมือเรามันจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้ตรงนี้นะครับ อ่าคราวนี้มันปิ้นออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ เราต้อง อาข้อมือออกครับปึ๊บให้หมอนรองกระดูกไหลกลับที่เดิมนะครับ มันก็จะหายนะครับ ซึ่งผมเป็นสองข้างเลยตอนนั้นนะ เป็นสองข้างเลยเป็นเพราะอะไรเหรอหนึ่งขายอาหารตามสั่งเป็นเชฟไง เชฟผัดกระทะเป็นสิบปีโอ้โหเป็นสิบปีอย่างหลังจากนั้นไม่หนำใจครับ ดันไป เต้นบีบอยเป็นครูสอนเต้นบีบอยด้วยตอนนั้น ก็จะมีหลายท่าที่ใช้ข้อมือเนาะเอามือตีลังกาดันตัวเองเงี้ยโอ้โหข้อมือแล้วน้ำหนักตัวเราเราน้ำหนักตั้งเจ็ดสิบตอนนั้นเนาะเจ็ดสิบแล้วก็ตีลังกาครับหมุนด้วยตีลังกาด้วยเอาข้อมือรับน้ำหนักทั้งหมดลองนึกดูดิครับรับน้ำหนักไปประมาณเจ็ดสิบกิโลอะทุกวันนั่งไปเต้นทุกวัน ข้อมือไปเลยครับสองข้างปวดทรมานโอ้โหอย่างก็เป็นรูมาตอยแม่งปวดแบบ ปวดแบบบอกใครไม่ได้ปวดทรมานนะหงุดหงิดมากโอ้โห ใช้ชีวิตอย่างลำบากเพราะมันหงุดหงิดเนี่ยมันปวดมันหงุดหงิดทำงานก็งานก็ไม่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลเลยเพราะมันหงุดหงิดนะครับหลายคนก็เป็นเนาะเพราะฉะนั้น วิธีนี้ครับลองทำดูครับผมรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนนะอีกทีนึงนะครับเอาข้างที่เป็นนะครับจับไว้ครับมับ จับเสร็จดึงครับดึงดึงแล้วขยับซ้ายขวานะครับขยับเนี่ยขยับขยับซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะเนี่ยขยับซ้ายขวานะมันจะดังกึบกึบนะครับเอาข้อมือล็อกตรงข้อมือนะพอมันดังปุ๊บหักครับหักแช่แล้วชูให้เหนือศีรษะหักแช่ให้เหนือศีรษะค้างไว้ครับประมาณสัก ค้างไว้อย่างเงี้ยประมาณสักหก วินาทีนะหนึ่งถึงหกก็ได้ให้มันหักให้มากที่สุดนะให้มันปวดให้มันปวดให้มันชาครับแล้วเราก็สะบัดลงครับอย่ากลั้นลมหายใจสะบัดลง บึ๊บนี่ครับมันจะดังกรึบนะครับ ถ้าไม่ดังก็ไม่เป็นไรครับขอให้มันสะบัดลงอย่างนี้ก่อนนะครับข้อมันมันจะได้ยืดออกจากกันนะครับ รับรองอาการดีขึ้นแน่นอนครับสำหรับคนที่เป็นข้อมือล็อกนะครับใครชอบรายการอย่าลืมนะครับสนับสนุนรายการได้ตามที่บัญชีนี้ครับนิโรธแซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับ ได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายก็ อยากจะตอบแทนอะไรยังไงก็ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะพยายามทำนะครับมันปวดครับมันทรมานนะครับมันจะต้องมาฉีดยาเรื่อยๆเลยนะครับฉีดเข้าไปในโพรงกระดูกฉีดเข้าไปในข้อเนี่ยนะครับฉีดทีนึงนี่ก็อยู่ได้ประมาณสัก เดือนสองเดือนแหละนะแล้วก็ต้องกลับไปฉีดอีกถ้ามันยังปวดอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหลบหลีกเลี่ยงนะครับการใช้ข้อมือนะครับ แล้วก็ทำท่าผมยังสม่ำเสมอรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเกิดคุณฉีดยาเกินสองเข็มคุณจะเป็นพังผืดนะ พังผืดเกาะที่ข้อมือคราวนี้รักษายากนะ ถ้าพังผืดเกาะนะต้องใช้ลูกประคบหรือว่าน้ำมันร้อนมานวดอย่าลืม อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่เป็นอยู่สามารถใช้น้ำมันมวยหรือน้ำมันร้อนนะครับนวดตรงข้อมือครับนวดเข้าไป นวดแล้วก็ดึงนวดแล้วก็ดึงนะครับให้มันกระดูกมันยืดออกจากกันให้ได้นะให้เส้นมันยืดออกจากกันนะครับ แล้วทำท่าที่ผมสอนรับรองอาการดีขึ้นแน่นอนนะครับทำวันไหน ทำตอนไหนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะครับแล้วมันจะหายเมื่อไหร่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่หายแน่แต่ผมไม่รู้ว่าหายเมื่อไหร่จนกว่าคุณจะทำสำเร็จนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ ทำงานที่ส่งผลมันเป็นมากขึ้นด้วยใช่ไหมแล้วก็ทำท่าที่ผมรักษาด้วย มันนานหายนะเพราะว่าคุณยังทำงานอยู่อะใช่ไหมงานที่ส่งผลให้มันเป็นมากขึ้นบางคนเนี่ยเอามือไปจับพวงมาลัยทั้งวันเลยจับอยู่อย่างนั้นแล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปครับทำให้ข้อมือมันหักลงครับ พอหักลงมันก็จะปวดนะครับข้อมือก็จะอักเสบจะล็อกนะครับ วิธีนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะครับลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วก็อย่าลืมนะฮะผมไม่ได้มีคลิปแค่นี้นะผมยังมีหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะครับปวดหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับปวดคอร้าวลงแขนอันนี้ก็มีวิธีรักษาหมดนะครับ ลองเข้าไปดูเนาะกดติดตามแล้วเข้าไปดูก็จะมีวิธีรักษาโรคด้วยตนเองนะครับเราบำบัดตนเองจนหายแล้วเยอะนะครับลองเข้าไปดูนะครับวันนี้ลาไปก่อน จ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับ